ความเดิมจากตอนที่แล้ว เมื่อตอน อี พี หนึ่ง เราได้กล่าวถึง ร่างอันไร้วิญญาณของน้องเอ็ม ที่ประสบอุบัติเหตุ ขับรถมอเตอร์ไซค์ ที แซด อาร์ ซึ่งมีไฟหน้าสองดวงชนเกาะกลางถนน บริเวณหน้าโรงแรมชื่อดัง ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร่างอันไร้วิญญาณของน้องเอ็ม โดนรถมูลนิธิ ขับไปส่ง ที่โรงพยาบาล หลังจากได้ทำการชำระร่างกาย และเย็บบาดแผล ร่างของน้องเอ็มกำลังจะถูกลำเลียงกลับภูมิลำเนา ที่อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เหตุการณ์วันนั้นเอง ผมได้เข้าไปช่วย และยกร่างของน้องเอ็มขึ้นรถมูลนิธิด้วยสองมือของผม ท่านทราบไหมครับว่า คนที่เสียชีวิต ร่างกายปราศจากลม ธาตุลมได้สูญหายไปจากร่างกาย เขามีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเยอะมาก ผมอุ้มเขาด้วยสองแขนของผม ยกขึ้นรถกระบะของมูลนิธิ ร่างกายผมเต็มไปด้วยเลือดของน้องเอ็ม คืนวันนั้นผมไม่ได้นอนเลย ผมติดต่อและบอกเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพี่ชายของน้องเอ็มซึ่งนอนอยู่ที่บ้านไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ผมโทรศัพท์ไปบอก พี่ชายของน้องเอ็ม รีบวิ่งมาที่เกิดเหตุ พวกเราปรึกษากันและสิ่งที่เราต้องทำ นั่นคือหาดอกไม้ธูปเทียน ไปจุด บวงสรวงดวงวิญญาณที่เกิดเหตุณสถานที่แห่งนั้น บอกให้เขารับรู้ว่า เขาได้จากโลกนี้ไปแล้ว และให้ตามผมกลับไปยังบ้านเกิด ซึ่งจะทำพิธีตามศาสนา เหตุการณ์ไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับ หลังจากที่ผมได้จุดธูป และบอกดวงวิญญาณของน้องเอ็มให้ตามกลับบ้าน น้องเอ็มอยู่กับผมตลอด จนถึงบ้านที่ทุ่งใหญ่ หลังจากผมกลับไปถึงบ้านของผมนะครับผมชำระร่างกายอาบน้ำและเอาเสื้อผ้าชุดที่ผมอุ้มน้องเอ็ม เปื้อนไปด้วยเลือด มาซัก เชื่อไหมครับว่า ผมซักน้ำเปล่าประมาณห้ารอบ น้ำยังคงเป็นสีแดงเข้มกลิ่นคาวคลุ้ง หลังจากผมชำระร่างกายและอาบน้ำเสร็จแล้ว ผมนอนไม่หลับ ภาพของน้องเอ็มติดตา ผมเลยตัดสินใจ เดินทาง ไปที่อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมกับบอกกล่าวน้องเอ็ม ให้เดินทางไปกับผมด้วย ในระหว่างทางที่ผมขับรถ จากกาญจนบุรี เข้าสู่กรุงเทพมหานคร และมุ่งหน้าไปยังนครศรีธรรมราช เรื่องราวเกิดขึ้นในระหว่างที่ผมขับรถ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนนั่งหน้ารถไปกับผมตลอด พูดคุย และเป็นเพื่อน หลายๆครั้งที่ผมเหมือนจะหลับในด้วยความอ่อนล้าอ่อนเพลีย มีคนมาคอยเรียกมาคอยปลุกผมตลอด ผมอาจจะคิดไปเอง แต่ไม่ใช่ ทุกครั้งที่ผมจอด แวะปั๊มน้ำมัน เพื่อทำการเติมน้ำหรือพักผ่อน ผมจะมีความรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆตลอด ทุกครั้งที่ผมจะหลับใน มีคนมาปลุกผมตลอด เรื่องราวไม่จบเพียงแค่นั้นครับ ผมเดินทางในยามค่ำคืน ตัวคนเดียว พร้อมกับจิตวิญญาณที่ไปด้วยกับกับผม ความรู้สึกของผมสามารถสัมผัสได้ เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ เมื่อผมได้เดินทาง ไปยังถึงบ้านของน้องเอ็ม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อำเภอทุ่งใหญ่ เขาพนม ติดสองชายแดนนะครับ จังหวัดกระบี่และจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพื้นที่ตกสำรวจ บริเวณนั้นยังไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง ก่อนที่ผมจะเข้าถึงบ้านน้องเอ็มระยะทางประมาณ สามกิโล เป็นพื้นที่ของป่ายางหรือสวนยาง ทางเข้าบ้านทุลักทุเลมากครับ ถนนยังไม่ตัดผ่าน ไฟฟ้ายังไม่เข้าถึง และมีเลน ขวางทางอยู่ ผมขับรถไป ติดหล่ม ติดกองเลน ไม่สามารถเอารถขึ้นมาได้ ผมไปถึงที่นั่นประมาณตีสาม ยังไม่สว่าง ไม่มีผู้คนอยู่ในสวนยางคนเดียว ผมพยายามหาไม้มางัดล้อมาลองล้อ พยายามทุกวิถีทางโยกรถเพื่อจะให้ขึ้น จากหล่มนั้นและเข้าไปในบ้าน ที่รอจัดงานศพของน้องเอ็มอยู่ ผมหมดหนทางครับ ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่นั่งมองหลังรถ และสมเพชตัวเองว่าไม่สามารถเข้าไปในงานได้ ทันใดนั้นเองผมคิดขึ้นมาในใจ ผมคิดว่า น้องเอ็มอยู่กับผมจริงไหม ผมเริ่มพูดคุยกับวิญญาณของน้องเอ็ม ผมพูดว่า น้องเอ็ม ถ้าเอ็มอยู่กับพี่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ถ้าเอ็มสามารถรับรู้สิ่งที่พี่พูดได้ เอ็มช่วยจัดการให้รถขึ้นจากหล่มก็แล้วกัน ผมตัดสินใจขึ้นไปนั่งบนรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสตาร์ท ขับปกติแต่รถสามารถขึ้นจากหล่มและไปถึงที่หมายได้ ในขณะที่ผมไปถึงที่หมายนั้น บ้านที่เกิดเหตุของน้องเอ็ม ศพได้มาถึงแล้ว ไฟฟ้ายังมาไม่ถึง ที่นั่นใช้ตะเกียงโดยทำจากขวด หรือขวดยาชูกำลังต่างๆ
ใส่ไส้ แล้วทำใส่น้ำมันนะครับ เป็นตะเกียง ขณะนั้นเองนะครับ จิตวิญญาณของน้องเอ็มได้เข้าร่าง ของพี่สาวน้องเอ็ม ทุกคนกำลังอลหม่าน กำลังอึกทึก ประหลาดใจ
ท่านเชื่อไหมครับว่าขณะที่ผมกำลังบันทึกเสียงอยู่นี้ เสียงของผมในคลิปได้หายไป ราวกับว่าจิตวิญญาณไม่ต้องการให้ผมเปิดเผยเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้น ลองรับฟังเสียงจากคลิปกันต่อครับ ผมมีความจำเป็นจะต้องยุติการเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้เพียงแค่นี้ก่อน ด้วยเหตุบางประการและด้วยความเชื่อของผมเอง และผมจะนำเรื่องราวมาเสนอในวันต่อไปและโอกาสต่อๆไป รับชมและติดตามผมได้ใหม่ ที่นี่เร็วๆนี้